มาดูอีกดาวรุ่งของญี่ปุ่นผู้น่าจับตาคนนี้ครับก็คืออิชิดะเรียวตาครับโดยไฟนี้เจอกับทางของดาวสยามววันชัยครับในรายการ k1 นะครับดงตาคุกนะครับซึ่งจัดเมื่อวันที่ สิบสาม กรกฎาคมครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับที่ประเทศญี่ปุ่นครับคุณผู้ชมครับ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะครับที่เอาไฟนี้มาลงนะครับเพื่อว่าจะได้เรียนรู้จะได้รู้ว่าญี่ปุ่นนี่เขามีนักมวยคนไหนที่แบบเด็ดๆน่าจับตานะครับเผื่อว่าวันใดวันหนึ่งเขาจะโผล่ขึ้นมาในรายการใหญ่อย่างรายการวันหรือว่ารายการของ อาร์ ดับเบิลยู เอส นะครับจะได้รู้จักครับรู้เขารู้เราครับได้รู้ว่าเขาชกยังไงครับเจอกับท่านของดาวสยามววันชัยครับนักชกจากจังหวัดสตูลนั่นคนสตูลนั่นจากจังหวัดสตูลครับ น้องดาวสยามนี่เคยได้ถึงแชมป์ระดับ international ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับน้องสอนมวยอยู่ที่ญี่ปุ่นมานานแล้วก็ชกมวยด้วยนะครับ เอาละครับทางด้านของอิชิดะเรียวตานีดีกรีแชมป์เก่าของรายการครัชครับโอ้กระโดดซูเปอร์แมนพันครับแม่เจอทีบดักครับโอ้ยักหงายภายหลังเลยครับ โอ้ ยักหงายคือล้มหงายไปทางด้านหลังนะครับนี่คือช่องพามวยไทยโดยสอแทรกภาษาใต้ครับหนึ่งเดียวช่องนี้ Coachcheirtv ครับ แหล่งให้ฟังก็แปลให้ฟังด้วยนะครับผมจังหวะนี้ เดินเข้าหากับหมัดขวาครับทีขวาขึ้นมาครับ แคบเดินมาครับผมจังหวะนี้ ว่าพลื้น้องบ้าว่าพลื้เข้าหาครับแข้งขวาสูงครับทางด้านของ ดาวสยามววันชัยครับ ซ้ายนี้ไม่โดนครับ ทางด้านของอิชิดะ เดินเข้าหาดาวสยามดาวสยามมาเพื่อ คว้าเคข้ามาก่อนครับ เขี่ยขามาก่อนครับกติกา k1 นะครับคิกบ็อกซิ่งของ k1 ครับ เดินเข้าหาครับหมัดขวาตรงครับ ทางด้านของ ดาวสยามแข้งขวาดาวสยามครับ นี่ไฟล่าสุดเลยนะครับโอ้ยอุ้ยมันหนักครับเจอหมัดหน้าหงายครับโอ้ถึงกับช็อตเลยครับช็อตเลยครับน้องดาวสยามช็อตเลยโทษมันหมดแต่เดียวแม่มาครับ โอ้อย่างที่บอกครับน่าจับตาครับหมัดซ้ายตรงครับหมัดหนักครับทางนี้แข้งขวาครับ หนึ่งสองมาครับอิชิดะเรียวตะ ก็เรียกว่าเป็นหนึ่งในนักสู้ที่รายการ k1 พยายามจะปั้นขึ้นมาทดแทนนะครับปั้นรุ่นใหม่ขึ้นมานะครับอัปเปอร์คัตขวาครับเจอทีบหมัดขวาตรงซ้ายขวาครับ หมัดขวาครับอืมอัปเปอร์คัตขวา เนี่ยเรานี้ลบได้กับเตะล่องครับเตะล่องอ่ะอิชิดะเตะล่องครับเตะล่องคือเตะพลาดครับหมัดซ้ายครับอิชิดะ เดินเข้าหาซ้ายลำตัวครับอิชิดะครับ ดาวสยามมาพลือครับหมัดซ้ายครับเข้าไปครับขวาโอ้เจอหมัดดักครับผมเจ้าวันนี้หมัดขวาอิชิดะซ้ายอิชิดะครับ โอ้โห ร้อนแรงครับร้อยแรงครับร้อยแรงแกงเทโพครับแข้งซ้ายครับอิชิดะเรียวตะ แคบเดินเข้าหาครับ ถีบดันไว้ก่อนครับ ขวาไม่ถึงเจอขวาขึ้นมาจากอิชิดะหมัดขวาอิชิดะครับ รุ่น ห้าสิบแปดจุดห้า กิโลกรัมครับ ถีบมาครับหมัดขวาครับฮุกขวาครับเป็นประเด็นเนาะ ซ้ายครับอย่าเลาๆแล้วกันครับน้องเบ้าอย่าเล่าเล่าหลมยาวถึงยืนแล่นะอย่าเล่าเล่าเดี๋ยวล้มยาวถึงยืนครับอย่าประมาทอย่าเล่นเล่อนะครับ แคบเดินเข้าหาครับ จังหวะนี้ อย่าไปก่อนครับ ขวาล่างไม่โดนครับ หมัดขวามาครับ เก็บเดินเข้าหาครับจำจำหมัดขวาตรงครับโอ้ หนึ่งสองมาครับหมัดขวาไม่โดนครับซ้ายขึ้นมาครับท่านของอิชิดะ แข้งขวาครับหมัดขวาไม่โทครับผมจังหวะนี้อ่าแต่ก็ไม่โดนครับ แต่ไม่โดนก็ชกกันต่อครับโอเวียงหมัดโอเวียงเป็นชุดนะครับ เจอซ้ายลำตัวครับซ้ายลำตัวเจอหมัดขวาดักไว้อ่าหมัดขวาดักไว้เมื่อสักครู่ เข้ามาครับระวังครับออกอาวุธต้องไม่ลกลกนะครับลกลกเดี๋ยวได้พัดพลกดังพึงครับแข้งขวาครับทางด้านของ แม่ดาวสยามครับ เดินเข้าหา อ้าวหมดยกครับ หมดยกเสร็จแล้วครับ นี่ ถือว่าใช้ได้ครับคนนี้ครับอิชิดะเรียวตานี่ดูท่าทางแล้วนี่จะมี ความแรงความอันตรายในเรื่องของการออกหมัดนะครับ แอบมาดู ring girl ครับคุณผู้ชมครับโอ้โห ring girl มาในธีมกะลาสีเรือครับ แต่ทำไมรู้สึกว่าชุดชุดปีนี้มันสั้นกว่าเดิมครับ <laughs> มันสั้นกว่าเดิมหรือว่าน้องเขาดึงขึ้นหรือเปล่าครับ น่าจะสั้นกว่าเดิมครับ ผมจำได้ว่าชุดนี้เมื่อ สองสาม ปีก่อนไม่ได้ขนาดนี้นะครับ ดูครับสาวสวยสดใสครับเห็นแล้วรู้สึกสดชื่นและมีพลังครับคุณผู้ชมครับ มาแล้วครับผมจังหวะนี้ขวาลำตัวครับ ทางด้านของอิชิดะเรียวตะซ้ายหนึ่งเจอซ้ายดักคืนครับ ขอบคุณตากล้อง k1 ด้วยนะครับ เอามาไล่กันต่อครับผมมา แล้วก็ต่อพี่บ่าวเฮือนน้องบ่าวเฮือนมาพี่สาวเฮือนน้องสาวเฮือนแรงกันต่อจังหวะนี้ นะครับมาดูกันต่อครับ แต่ว่าจะเป็นยังไงครับ ส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยกดข้ามนะครับถ้ามีอะไรสนใจระหว่าง น่าสนใจระหว่างพักยกผมจะไม่กดข้ามอย่างเมื่อสักครู่นี้มันมี ring girl นะฮะ ก็เลยไม่กดข้ามครับหมัดซ้ายครับยกที่สองครับจังหวะนี้ เดินเข้าหาครับ ยับขวามาครับทางของอิชิดะ ดองดาวสยามตรงโอ้เจอหมัดขวาครับ อิชิดะนี่เน้นหมัดเลยครับหนึ่งสองทีมไว้ ดาวสยามบาพลือครับแข้งขวาไป อิชิดะยังไม่สดสถานยับขวาครับยับขวาครับอิชิดะครับ ยับขวาครับ ตอดมาเรื่อยๆครับทางของอิชิดะครับ ตอดมาเรื่อยๆนะครับซ้ายตรงครับ โอ้หมัดหมัดแลกแข้งครับ ระวังไว้ก่อนครับอย่าลืมล้ำครับลืมล้ำไม่ได้ครับ ลืมล้ำเดี๋ยวหลับลืมครับลืมล้ำคือประมาณเลื่อนๆเหมือนกับลาวๆครับเดินเข้าหาครับ จังหวะนี้ ว่าพื้นออกมาหมัดขวาครับท่านของดาวสยามแข้งขวาดาวสยามแข้งซ้ายอิชิดะครับแลกกันไปคนละหนึ่งแข้ง เข้าไปก่อนครับซ้ายมาครับอิชิดะ ซ้ายหลบได้ครับหมัดขวาดาวสยามเข้าขวาดาวสยามครับ ทีบขวาครับท่านของอิชิดะแข้งขวาดาวสยามหมัดซ้ายขวาครับท่านของอิชิดะ โอ้แลกหมัดกันเข้าไว้ครับแลกกันไว้ครับหลบได้ครับแหมลูกนี้ก็ไม่โดนเหมือนกันครับต่างคนต่างลองนะฮะ ต่างคนต่างลองลองทั้งคู่ครับพลาดทั้งคู่ครับแข้งขวามัดซ้ายมาทางของอิชิดะจังหวะนี้ เดินเข้ามาครับซ้ายมาเจอขวาขึ้นไปพลักออกไปก่อนครับดาวสยามแข้งขวาครับดาวสยามจังหวะนี้ แข้งขวามาครับทางของอิชิดะ เย็บโคไว้ก่อนครับเย็บขู่ไว้ก่อนครับทางของอิชิดะ เดินเข้าหาครับแรงแข้งขวาครับ ซ้ายขวาครับโอ้อัปเปอร์คัตขวามีย่อครับโอ้มีสุดมีอาการพลือโชครับดาวสยามมีอาการพลือโชเจอหมัดอิชิดะเข้าไปครับหมัดซ้ายหมัดซ้ายเจอแข้งขวาทางของดาวสยามดักไว้ก่อนครับอิชิดะเดินตามเลยครับอัดลำตัวครับหมัดขวาไม่โดนเจออัปเปอร์คัตซ้ายครับขวาครับแข้งขวามา โอ้หมัดอัปเปอร์คัตนี่อันตรายครับ เอาเจอเตะกวาดขาครับโอ้ ขวิดตุงคือขวิดตุงหน้าขมำควันโตครับขวิดตุงคือล้มไปทางด้านหน้าครับจังหวะนี้ เดินเข้าหาครับอัปเปอร์คัตขวาไม่โดนครับ ว่าพลือครับน้องบ้าว่าพลือแข้งขวาหมัดขวาครับซ้ายขวาครับไม่โดนแข้งซ้ายมาครับทางด้านของอิชิดะแข้งขวาดาวสยามครับ ซ้ายขวามาครับอิชิดะจังหวะนี้ เก็บเดินเข้าหาครับ อืมโยนเข่าครับแต่เจอหมัดดักครับ ระวังครับโฉฉาไม่ได้อย่าโชอย่าชาน้องบ่าวเฮ้อ อย่าโฉอย่าฉาได้ได้ล้มขาแย่ครับโฉฉาคือชงช้างชาบช่วยครับ เดินเข้าหาแข้งขวาครับหมัดซ้ายขวามาซ้ายครับโอ้โหฮุกซ้ายทางด้านของอิชิดะ ขวามาครับอิชิดะครับจังหวะนี้แข้งขวาครับเจอหมัดซ้ายคืนไป แข้งซ้ายมาครับทางของดาวสยามหมัดขวาอิชิดะเออแข้งเอาเข่าขวาดาวสยามแข้งซ้ายเอาเจอแข้งซ้ายครับหมัดซ้ายครับลงเลงโคลงเคลงครับทางด้านของดาวสยาม ดาวสยามมันจะมีอาการพลือโชกครับยังเมาอยู่ครับหมัดซ้ายขวาครับแอลกอฮอล์ในเลือดสูงครับยังเมาอยู่ครับหนึ่งสองสามครับ อิชิดะรวมหมัดเข้าใส่ครับดาวสยามครับลืมลำอย่าลืมลำครับลืมลำนี่ลำแข้งขวาครับดาวสยาม จังหวะนี้อิชิดะหมัดซ้ายครับ ซ้ายมาครับขวาซ้ายคืนเข่าขวาครับแหม เดินเข้าหาครับด้านของอิชิดะ อิชิดะนี่เรียกว่าตั้งการมั่นคงหมดยกครับ แหมหมดยกเสียแล้ว ตั้งการได้มั่นคงอยู่นะครับ โอ้มา คลายความตึงเครียดด้วย น้องๆริงเกิลกันดีกว่าครับคุณผู้ชมครับ จังหวะนี้ เอาละครับพอได้รู้สึกสดชื่นและแจ่มใสครับ มีพลังครับคุณผู้ชมครับดูครับการ เยื้องย่างก้าวเท้าของเขานะครับของเธอนะครับ เนี่ยแล้วก็มียกย้ายครับยกย้ายใส่สะโพกยกย้ายบั้นท้ายครับ อืมรู้สึกสดชื่นและมีพลังครับคุณผู้ชมครับ ขอบคุณตากล้องครับเออตากล้องก็ขยันซูมครับตากล้องครับตากล้องตั้งใจซูมนะฮะ ดูครับอัปเปอร์คัตขวาลูกนี้ครับย่อเลยครับย่อเลยครับโทเซยครับโทมัดเซย เซยเข้าไปค้างกัน มัดเสยเข้าไปค้างครับดูครับซ้ายขวาครับดูครับย่อครับ ซ้ายขวามาครับหมัดขวาจริงๆครับโอ้ถึงกับเซทลาครับ หมัดซ้ายครับอืม แคมเดินเข้าหา อ่านะครับ ก็โนโนว่ายังไงครับ มาครับ ยกที่สามครับลุยกันต่อครับยกที่สามยกที่สามลุยกันต่อครับเดินเข้าหาขวาตรงครับดาวสยามยับขวาไปก่อนอิชิดะทีขวายันไว้ครับ เรียกว่าสกัดจังหวะครับหนึ่งสองครับหนึ่งสองหมดเดียวแข้งขวาไปทางด้านของดาวสยาม จังหวะนี้มันหนึ่งสองครับดาวสยามหนึ่งสองดาวสยามครับ เดินเข้าหาครับ มัดขวาไม่โทเธอแข้งซ้ายครับเจอแข้งซ้ายเขาเข้าขวาโยนมาครับดาวสยามมาซ้ายโยนเข้าขวาดาวสยามมัดหนึ่งสองดาวสยามครับขวาดาวสยามครับอิชิดะรวมหมัดคืนครับ โอ้อิชิดะนี่ก็เกือบพลาดเหมือนกันนะครับฉายไปครับอิชิดะฉายไปอัปเปอร์คัตขวาอีกแล้วครับ ลูกเด็ดของเขาเลยครับอัปเปอร์คัตอิชิดะครับดูครับ จังหวะนี้ซ้ายไม่โดนครับทางด้านของดาวสยามแข้งขวามา ดาวสยามครับ อิชิดะเดินเข้าหาฮุกขวาครับโอ้โดนเข้าไปที่บ้องหูครับโทเขาบ้องหูหมดเดี๋ยวมัดซ้ายครับ ทางด้านของอิชิดะ ขวาไม่โทครับอิชิดะขวามาอืมขวาไม่ถึงครับดาวสยามแข้งขวาเจอหมัดครับโอ้แข้งแรงหมัดครับผมจังหวะนี้ เดินเข้าหาครับ หมัดซ้ายโอเจอหมัดซ้ายครับมาลงเลงโครงเคลงครับลงเลงโครงเคลงมีอาการพือโชเลยครับมีการพือโชคือการแปลกๆครับหมัดซ้ายครับอิชิดะครับ แม่วันนี้ดาวสยามเหมือนจะป้องกันตัวหลวมไปหน่อยครับ เดินเข้าหาครับอัปเปอร์คัตขวาครับเสยคางเหลาแล้วครับทางของอิชิดะอิชิดะเลือกเป้าครับอ่านลำตัวครับอิชิดะ ดาวสยามต้องถอยออกมาครับแข้งซ้ายอิชิดะมัดซ้ายตรงอิชิดะขวาไม่ถึงครับดาวสยามเจอมัดซ้ายอิชิดะเอาหน้าหงายเลยครับมัดซ้ายหน้าสะบัดสลัดเหงื่อมาครับซ้ายขวา จังหวะนี้เดินเข้าหาซ้ายลำตัวครับมัดซ้ายหน้าสะบัดสลัดเหงื่อหลงเหลงโคลงเคลงก็มีการพือโชว์ครับเจออัปเปอร์คัตอัปเปอร์คัตมัดฮุกขวาซ้ายซ้ายฮุกขวาเอาดูหมัดกันเข้าใส่รุมสุมกันเข้าไปครับรวมหมัดอย่างกับปืนกลครับซ้ายไม่โดนขวาไม่ถึงครับจังหวะนี้เดินเข้าหาครับมัดซ้ายครับทางของอิชิดะ โอ้ครับซ้ายอิชิดะ ยังลงเหลงโคลงเคลงครับแข้งขวาครับ ทางด้านของ ดาวสยามอัปเปอร์คัตขวาดาวสยามซ้ายไม่โดนครับจังหวะนี้อ่าลงเหลงโคลงเคลงครับยังเมาอยู่ครับแม่ยังมีแอลกอฮอล์ในเลือดสูงครับ เดินเข้าหาครับซ้ายตรงครับยังเมาอยู่ครับอัปเปอร์คัตขวาขวาไม่โดนครับเจอหมัดฮุกซ้ายฮุกซ้ายซ้ายขวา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 เธอโยกอยู่ในฟลอร์ซ้ายขวาซ้ายครับ โอ้รวมหมัดเข้าใส่ครับอิชิดะอิชิดะครับอ่า ดาวสยามฟื้นหรือยังครับแข้งซ้ายครับเข่าขวาครับ ดาวสยามฟื้นยังเจอหมัดขวาเจอของดาวสยาม ขวาอิชิดะครับ เวลาสี่สิบวิสุดท้ายครับ แหม่สปินหมัดครับหมัดขวาไม่โดนครับหลบได้ เดินเข้าหาครับ แข้งขวาสาดไปครับเข่าซ้ายอิชิดะหมัดขวาซ้ายครับดาวสยามเจอหมัดอิชิดะ จังหวะนี้ซ้ายตรง อัปเปอร์คัตขวาแข้งขวาสาดคืน ยังยังตอบยังโต้อยู่นะครับยังไม่ยอมแพ้ครับทางของดาวสยามนะครับ ท้อเป็นฐานผ่านได้ก็เป็นเพชรแล้วครับจังหวะนี้ครับ อัปเปอร์คัตขวาครับ ขวามาครับ ซ้ายโอลงเหลงโคลงเคลงอีกแล้วครับโอหมัดครับหนึ่งสองสามครับกรรมการครับหยุดโมหยุดเลยครับ นี่ครับต้องนับครับ ต้องนับนะครับ โอ้พอไม่ตอบไม่โต้นะครับต้องนับนะครับ อ่ามาครับนับที่หนึ่งครับซ้ายไม่โดนครับแล้วก็หมดยกพอดีครับโอ้โห ฮ่าเสียเลยครับ เสียดายครับเสียดายครับไม่พลือครับไม่พลือไม่พลือน้องบ้างไม่พลือนะฮะ ก็เป็นกำลังใจให้ผู้แพ้ครับเป็นกำลังใจให้กับทางด้านของดาวสยามนะครับ วันนี้ก็ อย่างที่บอกครับที่เอามาลงก็เพื่อว่าจะได้จะได้รู้เขารู้เรานะครับ จะได้รู้ว่าที่ญี่ปุ่นนี้มีนักมวยที่กำลังมีชื่อขึ้นมาคือใครกันบ้างครับอย่างอิชิดะเรียวตานี่เห็นได้ชัดว่า มีหมัดที่หนักนะครับแล้วก็ ออกอาวุธหมัดได้ค่อนข้างแม่นนะครับ วันนี้ทางด้านของดาวสยามก็อาจจะมาหลวมไปหน่อยครับ เหลาๆไปหน่อยครับแหม่ โดนนับไปหนึ่งนับเลยครับ ก็เป็นด้านของอิชิดะเรียวตานี่เป็นผู้ชนะเนี่ยนะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับ ช่อง Coach Cheirtv ครับ เอามาให้รู้เขารู้เรานะครับ อ่าเผื่อว่าอิชิดะผู้นี้จะไปโผล่ในรายการอื่นอย่างเช่นรายการ อาร์ ดับเบิลยู เอส หรือรายการวันในอนาคตนะครับจะได้รู้สไตล์ว่าเขาชกแบบไหนครับคุณผู้ชมครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับแต่ผมยังไม่ไปไหนเพราะว่าผมจะดู ring girl ก่อนนะครับ อ่ะมาดูครับ อันนี้มีภาพช้าครับ ภาพช้าไม่ดูแล้วกันครับ เออ อ๋อไม่มีครับไม่มี ring girl ครับโอเคครับจบแค่นี้ครับเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับเป็นกำลังใจครับ เป็นกำลังใจให้ผู้แพ้ครับดาวสยามครับ